Mudpuppy ค่ะ ประเทศอเมริกาค่ะ เราก็มองหาแบบของเล่นดีๆให้ลูกอยู่ตลอด อ้าวเจอ Mudpuppy มันน่ารักมาก ภาพสวย อ้าวลูกชอบ แล้วของจริงสวยมากนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าเรานำเข้ามาน่าจะดี ตอนนี้นะเขาได้มีวางจำหน่ายในประเทศไทยแล้วหลายช่องทางเลย พร้อมจัดส่งเลยค่ะ puzzle เกม toy อย่างเช่นนะ จิ๊กซอว์เกมจับคู่ แต่งตัวตุ๊กตา ระบายสี บล็อกไม้ หลากหลายประเภทมากเลยค่ะ วัสดุเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญและที่ประทับใจมากอะก็เป็นมิตรต่อเด็กๆ ส่วนใหญ่จะกังวลว่าน้องๆอะชอบเอาเข้าไปไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าสีหรือว่ากระดาษคือปลอดภัยหมดนะคะ สีก็ทำจาก soy ink ปลอดสารพิษมาตรฐานอเมริกาอยู่แล้วมั่นใจได้เลยค่ะ โดดเด่นที่ดีไซน์จะออกแบบโดยศิลปินชื่อดัง ถ้าน้องๆเขาได้เห็นภาพที่สวยบ่อยๆ ช่วยพัฒนาจิตใจของเขาด้วย ทุกชิ้นเนี่ยก็จะออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญเด็กโดยเฉพาะ แบ่งชัดเจนเลยนะคะว่าน้องวัยนี้วัยนี้แบ่งเป็นตามช่วงอายุ เหมาะกับจะพัฒนาน้องช่วงวัยไหน ด้วยคุณภาพของเขากวาดรางวัลของเล่นเด็กเนี่ยมาเยอะมากๆเลยนะคะ จะเป็นรูปทรงแบบเป็น stick นะคะ ซึ่งจะมีสองด้านแล้วต่อมันก็จะเรียงลำดับไปนะคะ จะมีเป็นแม่เหล็ก
แปะแม่เหล็กแปะมาตรงนี้ได้ ก็พับเก็บได้
จับคู่นะคะ จับคู่กันอ่าแล้วก็เป็นถุงผ้า คุณแม่ก็พกพาไปได้ข้างในก็จะเป็นชิ้นส่วนอย่างนี้ อันนี้น้องเล็กก็จะชอบนะคะ ก็แม่ลูก คุณแม่กระต่ายลูกกระต่ายนี่ก็เป็น puzzle แบบหนึ่งกล่องแม่เหล็กนี่เขาเรียกเป็นของเล่นไปเปิดเนาะ ก็คือแบบเราใส่หมวกใส่ตาให้เขาน้องๆก็จะชอบ touch and feel เขาก็จะได้สัมผัสอย่างเงี้ยน้องก็จะได้ต่อด้วย ได้ touch ด้วยนะคะ น้องก็จะได้สัมผัสพื้นผิวที่แตกต่างกัน ใครอยากไปเลือกชมเข้าไปได้ที่ Facebook หรือว่า ไอ จี MudPuppy Thailand นะคะ เรามีเว็บไซต์ด้วย ดับเบิลยู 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 ดอท mudpuppythailand ดอท คอม ใน Shopee ก็มีนะ search ว่า MudPuppy Thailand ติดกันได้เลย มี ไลน์ แอดด้วยค่ะ มีแอดนำหน้านะคะ แล้วก็ MudPuppy Thailand เขียนติดกัน ใครอยากดูของจริงนะคะ ไปดูได้ที่ร้านค้า partner ทั่วประเทศของเราได้เลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาของเล่นเสริมพัฒนาการนะคะ ให้กับลูกๆหลานๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ น้ำทองแนะนำ Mudpuppy Thailand นะคะ ฝากด้วยนะคะ